ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปานปรีย์ พหิทธานุกรนะคะก็บอกเขาว่าจะดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็มนุษยธรรมนะคะถ้าเกรงว่าจะกลับไปแล้วได้รับอันตรายทางไทยก็จะไม่ส่งกลับค่ะบริเวณของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะคะอยู่ในความดูแลของ เค เอ็น เอ หรือว่ากองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า บี จี เอฟ เดิมนะคะเขากลัวว่าถ้าปล่อยให้หนึ่งร้อยคนที่อยู่บริเวณของกองพันเจ็ดมาสมทบกับอีกหนึ่งร้อยคนที่อยู่บริเวณของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองถ้าในกรณีที่กองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาหรือว่า เอส เอ ซี สามารถส่งกำลังเสริมมาได้ทั้งจากทางพะอันหรือว่ามะละแหม่งนะคะมาสมทบกันสองร้อยคนก็จะรวมตัวกันแล้วก็จะต่อสู้กันทำให้สถานการณ์บานปลายอีกอย่างหนึ่งค่ะบริเวณของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองถือว่าเป็นจุดสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าภาคการขนส่งก็อาจจะกระทบต่อเรื่องของการค้าชายแดนได้ค่ะ ตรงนี้นะคะทางด้านของนายกนวีสืบแสงที่เดินทางมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมาสังเกตการก็ได้ให้แนวทางการทำงานแล้วก็ตั้งข้อสังเกตสามประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งถ้ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาที่แตกทัพขอลี้ภัยหรือว่าขอข้ามมาอยู่ที่ชายแดนไทยนะคะไทยนั้นจะส่งกลับหรือไม่อย่างที่คุณเจษฎาถามไทยจะมีการรับมืออย่างไรถ้าส่งกลับเขาจะได้รับอันตรายหรือไม่ตรงนี้นะคะหรือว่าไทยเนี่ยจะให้สถานะผู้ลี้ภัยแล้วก็ดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนหรือว่าจะส่งไปประเทศที่สามตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างที่บอกนะคะสองค่ะไทยอาจจะเป็นตัวกลางในการเจรจากับด้านของ เค เอ็น ยู ค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะก็อาจจะให้กองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาหรือว่าทหารที่แตกทัพเนี่ยไปอยู่ภายใต้การดูแลของ เค เอ็น ยู จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในฐานะเฉลยศึกค่ะ อย่างที่สามค่ะอย่างที่บอกไปในเรื่องของการสมทบของกองกำลัง เอส เอ ซี หรือว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานะคะตรงนี้ถ้าสามารถเจาะพื้นที่เข้ามาเมียวดีได้เชื่อว่าสถานการณ์ต้องบานปลายฝ่ายต่อต้านต้องไม่ยอมทีนี้ไทยเนี่ยก็ควรมีมาตรการในการรับมือกับทหารที่อาจจะแตกทัพมาอีกไปฟังเสียงพร้อมๆกันค่ะ
เนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับกับกองกำลังฝั่งนู้นนะครับทางกองกำลังฝั่งนู้นเขาก็บอกชัดเจนครับว่าถ้าสมมติสองร้อยนายเข้ามาในที่นี่แล้วเนี่ยเราจะตัดสินใจจะส่งเขากลับหรือไม่หมายถึงส่งกลับไปที่เนปิดอหรือย่างกุ้งหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะก็มีบางคนเขาหวาดกลัวเขากลัวการประหัตประหารเกิดขึ้นรัฐบาลไทยจะตัดสินใจอย่างไรนะครับถ้าสามารถถ้ารัฐบาลไทยเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับหลักการไม่ส่งกลับได้เนี่ยในในเบื้องต้นก่อนแล้วค่อยพิจารณาว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเราจะตัดสินใจผลักดันกลับไปอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวเขาก็คงจะยึดที่มั่นตรงนี้นะครับคงไม่ไปไหน
ก็มีหนึ่งสิ่งที่อยู่ในความกังวลแล้วก็เฝ้าระวังกันมากก็คือกระแสข่าวว่าทางฝั่งกองทัพเมียนมาอาจจะตอบโต้กลับนะคะโดยเฉพาะเรื่องการโจมตีทางอากาศประเด็นนี้ทางการไทยตั้งรับมืออย่างไรบ้างคะ
เรื่องนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปานปรีย์ พหิทธานุกรที่ลงพื้นที่มาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ติดตามสถานการณ์ก็ได้ตอบคำถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะทางรัฐบาลไทยได้ส่งหนังสือไปยังกองทัพรัฐบาลทหารหรือว่า เอส เอ ซี ด้วยเช่นกันนะคะว่าไม่ปรารถนาที่จะเห็นความรุนแรงในเมียนมา รวมถึงประเด็นเรื่องของการใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศยานนะคะก็มีตามหลักขั้นตอนที่หากพบว่ามีการลุกล้ำอธิปไตยก็จะทำการตักเตือนในเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีเสียงในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าประเด็นที่คุณวันวิสาถามนะคะก็ได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติเช่นเดียวกันค่ะ
ประเทศไทยเนี่ย retaliate โดยการใช้เครื่องบินเนี่ย ขับไล่ไปจัดการกับเครื่องบินที่อาจจะ บินข้ามน้ำน่านฟ้าเข้ามาในสู่สู่ประเทศไทยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการปฏิบัติคำว่า retaliate เนี่ยหมายมันมันอาจจะต้องอธิบายนิดนึงว่า มัน มันอาจจะต้องเป็นการตักเตือนกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีมันจะมีขั้นตอนของเขาไม่ใช่พอเขาแลบเข้ามาแล้วเราฆ่าเขาทิ้งเลยมันมันมันคงไม่ใช่รุนแรงขนาดนั้นแต่ในเวลานี้เนี่ยทางรัฐบาลไทยเนี่ยมีความชัดเจนว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ที่เอ่อเอ่อที่ละเมิดเอ่อเข้ามาในแผ่นดินไทยเนี่ยเราเราเรายอมไม่ได้ตรงนั้นก็อย่างที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ยขณะนี้ทหารก็อยู่ตามแนวชายแดนเต็มไปหมดนะครับอันนั้นก็ชี้ให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเอ่อเราเรามีความพร้อมที่จะไม่ให้ใครเนี่ยละเมิดแผ่นดินไทย
สถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วมีโอกาสที่ไทยจะแสดงบทบาทเป็นตัวกลางในการเจรจาไหมครับ
คำถามนี้ถูกถามเช่นกันค่ะคุณเจษฎาคะสำหรับในพื้นที่เฉพาะเมียวดีนะคะต้องบอกว่าในพื้นที่เมียวดีเนี่ยมีความเป็นกองกำลังหลายๆกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เค เอ็น ยู นะคะที่แยกออกเป็นเจ็ดกองกำลังพลหรือว่ามีปีกทางการทหารคือ เค เอ็น แอล เอ นอกจากนี้ยังมี ดี เค บี เอ หรือว่ามี Peace Council ที่เป็น เค เอ็น ยู กับ เค เอ็น แอล เอ รวมกันนะคะตรงนี้รองนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าต้องรอให้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างนิ่งก่อนถึงจะรู้ว่าต้องคุยหรือว่าเจรจากับใครนะคะหรือว่าหากกองกำลังชาติพันธุ์หรือว่าฝ่ายต่อต้านรวมถึง เอส เอ ซี หรือว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาร้องขอมาว่าต้องการให้ไทยเป็นตัวกลางในการเจรจานะคะก็ยินดีที่จะทำค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะคุณเจษฎาคุณวันวิสาคะทางด้านของ เค เอ็น ยู ได้ออกแถลงการในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่มีปฏิบัติการยึดฐานปฏิบัติการสองเจ็ดห้าได้สำเร็จนะคะล่าสุด เค เอ็น ยู เขาได้ออกแถลงการว่า แม้จะยึดได้นะคะแต่คงต้องมีปฏิบัติการทางทหารเพื่อสกัดกั้นแล้วก็ขัดขวางของกองทัพรัฐบาลทหารก่อนนะคะโดย เค เอ็น ยู มีความกังวลต่อความปลอดภัยของประชาชนสองฝั่งไทยเมียนมาความมั่นคงชายแดนจะพยายามเต็มที่ค่ะแล้วก็จะมุ่งรักษาแล้วก็ฟื้นฟูความปลอดภัยรวมถึงเสถียรภาพข้ามพรมแดนรวมถึงฟื้นฟูสันติภาพและความมั่นคงของประชาชนที่อาศัยอยู่ชายแดนไทยเมียนมาด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกในช่วงต้นนะคะคุณวันวิสาคุณเจษฎาค่ะว่าสถานการณ์แม้ว่าจะสามารถยึดฐานปฏิบัติการที่สองเจ็ดห้าได้แล้วแต่ว่าในฝั่งตรงข้ามทางจังหวัดเมียวดีล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็มีเสียงคล้ายกับเสียงระเบิดเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีเสียงเครื่องบินรบขณะที่ทีมข่าวสังเกตการอยู่ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองแล้วก็สามารถบันทึกเสียงได้ในช่วงเวลาหนึ่งพาคุณผู้ชมคุณวันวิสาแล้วก็คุณเจษฎาไปฟังเสียงในช่วงเวลานั้นพร้อมๆกันค่ะ
เขายิงเหรอ มาจากฝั่งโน้น
เนี่ยแหละค่ะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งเท่านั้นนะคะแต่ว่า เสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องหลายๆครั้งค่ะและจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติการอยู่ณขณะนั้นนะคะ
ระเบิดตรงบริเวณสะพานเลยนะครับ
ก็ระบุค่ะว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่าทั้งนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีรายละเอียดในเรื่องใดนะคะแต่ว่าบริเวณของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะคะอย่างที่บอกไปก็คือตอนนี้มีกำลังทหารเมียนมาประมาณหนึ่งร้อยคนที่ถอยร่นจากฐานปฏิบัติการที่สองเจ็ดห้าประจำอยู่นะคะทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกเช่นเดียวกันนะคะว่าไทยนั้นได้เคยออก
ระเบิดตรงบริเวณสะพานเลยนะครับ
หนังสือเตือนไปยังกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานะคะว่าจะไม่ปรารถนาเห็นความรุนแรงนอกจากส่งหนังสือแล้วยังส่งตัวแทนพูดคุยเจรจาแล้วก็ยังพูดคุยกับประเทศอาเซียนนะคะให้ออกแถลงการเตือนไปยังกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีการประเมินไว้นะคะว่าหากสถานการณ์บานปลายณขณะนี้ได้มีการเตรียมการรับมือนะคะโดยมีจุดพักสำหรับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมาค่ะขณะเดียวกันนะคะบริเวณของทหารที่จะหนีทัพออกมานะคะก็ได้เตรียมการรับมือเช่นเดียวกันแต่ว่าล่าสุดมีการประสานมายังไม่ขอเข้ามา
ระเบิดตรงบริเวณสะพานเลยนะครับ ระเบิดตรงบริเวณสะพานเลยนะครับ
ในพื้นที่ความปลอดภัยของประเทศไทยค่ะรวมถึงกลุ่มคนจีนนะคะที่ทำงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษก็จะมีการคัดกรองเช่นเดียวกันว่าเป็นกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ทำงานผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมล่าสุดในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะคุณเจษฎาคุณวันวิสาค่ะ
ขอบคุณคุณนริศราครับ